เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องเชื่อมจิตครับนะเชื่อมจิตเมื่อเช้าคุยกับต้นอ้อนะครับเขาเดินทางไปกับอนันตชัย นะครับต้นอ้ออนันตชัยอี้แทนคุณสามคนเดินทางไปที่ศาลเยาวชนนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเด็กแปดขวบฟ้อง นะ เกี่ยวกับเรื่องเอ่อไปพูดถึงไปกล่าวถึงเด็กแปดขวบนะครับแล้วก็มีภาพมีอะไรก็ต้องการให้ลบภาพลบอะไรทำนองนี้นะครับก็ต้องไปขึ้นศาลกันกับศาลเยาวชนนะครับฤทธิ์เด็กแปดฤทธิ์เด็กแปดขวบนี่ไม่ธรรมดานะ นะครับทุกวันนี้ก็วุ่นวายกันในคดีความเยอะแยะฟ้องกันไปฟ้องกันมาเยอะแยะมากมายนะครับก็เป็นกำลังใจให้คุณอนันตชัยคุณต้นอ้อแล้วก็คุณอี้แทนคุณไปเป็นจำเลยนะครับนะเด็กแปดขวบยังอิทธิฤทธิ์ขนาดนี้ฟ้องร้องคนนั้นคนนี้เยอะแยะมากมายอ่ะนะแต่ผมเชื่อว่าเด็กแปดขวบคงไม่ได้มีเจตนาจะไปฟ้องร้องมันน่าจะเป็นพ่อแม่แล้วก็ทนายความ นะทนายบางคนเนี่ยเขาต้องเป็นอย่างเนี้ย นะครับเป็นเรื่องพ่อแม่ผมเชื่อว่าเด็กคงไม่ได้รู้ว่าจะฟ้องร้องอะไรแปดขวบนะก็คงต้องไปสู้กันไปนะครับ นะก็ยังเชื่อว่าธรรมะต้องชนะอาธรรมก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั้งทนายอนันตชัยต้นอ้อแล้วก็ อี้แทนคุณให้ชนะคดีเห็นก็บอกว่าที่โรงพักทองหล่อก็มีนะ นะพวกชาวคณะเชื่อมจิตก็โดนแจ้งข้อหากันหมิ่นประมงประมาทที่โรงพักทองหล่อ นะครับนะก็ว่ากันไปครับ นะเวรกรรมมีจริงนะเดี๋ยวก็ต้องได้รับเวรรับกรรมใครทำอะไรไม่ถูกต้องนะแต่กูก็ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกนะก็ต้องรอศาลตัดสินก็รอให้ศาลตัดสินนะครับนะเรื่องแบบนี้แม่งถามว่าเชื่อมจิตเชื่อมใจอะไรเนี่ยสังคมได้ประโยชน์ไม่มีเลยอ่ะ นะใครอยากจะเข้าวัดเข้าวาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า คำสอนพระเจ้าก็เข้าวัดไปนะสุราษฎร์ธานีก็ยังมี พุทธทาสภิกขุเนี่ยของผมก็มีรูปปั้น ท่านวางไว้นะ ครับนะครับนะนะฮะก็เข้าวัดนะครับไม่ใช่ไปฟังเด็กแปดขวบเทศนะฮะ นะครับก็ฝากด้วยนะครับเรื่องเชื่อมจิตเชื่อมใจนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเขาก็คงจะต้องสู้ต้องรบกันต่อไปไม่รู้ใครจะติดคุกกันยังไงนะครับอืมนะเข้าใจนะ อันนี้ก็เรื่องของคุณต้นอ้อนะครับของคุณต้นอ้อนี่ผมก็ได้ฟ้องคนที่หมิ่นประมาทต้นอ้อไปแล้วหนึ่งคดีห้าสิบเอ็ดกรัม กระทงละสองปีคูณห้าสิบเอ็ดเข้าไปนะครับนะไปด่าทอเขาเสียหายหาว่าฟอกเงินมั่งซื้อวุฒิปลอมมั่งนะเอ่อขายบัตรอะไรต่างๆนะครับเอ่อช่อโกงอะไรต่ออะไรเยอะแยะตั้งมูลนิธิหากินต่างๆฟ้องร้องเรียบร้อยแล้ว นะครับนะจุกรูจุกรูฟ้องเรียบร้อยแล้วรายแรกรายต่อไปเดี๋ยวก็เตรียมฟ้องครับกับพวกที่ด่าประจำเนี่ยราคาประจำแล้วคนต่อไปก็คือคนตัดริบบิ้น จัดหาทนายความออกทุนจ่ายค่าเบียร์ นะนะครับนะอันนี้ก็เป็นนักตรวจสอบนะคนที่สามก็นะก็เป็นคนมีความรู้หน่อย นะก็คือเป็นคนชอบแฉเรื่องวุฒิปลอมวุฒิอะไรเงี้ยนะนะครับนะพอแฉเสร็จก็สักพักก็จะขึ้นป้ายยกขายผลิตภัณฑ์นะจะมีผลิตภัณฑ์ขายยืนนะครับ ใครสนใจสินค้าผมบ้างจำผมได้ไหมผมจอมแฉแฉนู่นแฉนี่แฉวุฒิแฉนู่นแฉนี่อะไรต่างพอพอแฉเสร็จนักข่าวทำข่าวเรียบร้อยตอนนี้ก็ผมก็ถือผลิตภัณฑ์ของผมแล้วผลิตภัณฑ์ของผมดีมากครับผลิตภัณฑ์จากคนอ่าคนช่างแฉนะครับ นะครับก็ก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวก็หมายศาลก็คงจะเดินทางไปพบท่านนะครับก็ยินดีด้วยนะครับเพราะคนพวกนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีอะไรทำเช้าขึ้นมาก็สิบโมงเช้าผมไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติสิบเอ็ดโมงผมไปสภาผมต้องไปตรวจสอบปลาหมอคางดำคีย์บอร์ดระเบิด กระทะโคเรียคิงนะครับแล้วก็อะไรครับต้องไปตรวจสอบเกี่ยวกับวุฒิปลอมนะตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องอที่นั่นที่นี่นะเพราะว่านะผมว่างงานมีเวลาเยอะ อาชีพผมมีเวลาว่างเยอะผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำอาชีพอะไรคนนี้เช้าขึ้นมาก็ตรวจสอบคนนี้ไปแจ้งความคนนี้ไปแฉคนนั้นคนนี้เนี่ยวันๆนะครับมาตกบ่ายมาก็ถือผลิตภัณฑ์ยิ้มหวานเลยครับ <laughs> สนใจผลิตภัณฑ์ผมคุณภาพดี ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นนโยบายทางการตลาดหรือไม่ก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูสิเช้าแฉบ่ายขายสินค้านี่มันมันเป็นยังไงนะครับนะแล้วมีคนซื้อบ้างหรือเปล่าไม่รู้ยอดขายดีไหมเผื่อผมไปทำบ้างเช้าก็แฉครับวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแฉคนนั้น นะแล้วเดี๋ยวก็ไปแจ้งความวันนี้ไปที่นี่เดี๋ยวจัดหาทนายให้อ่าใครทะเลาะกับคนนั้นคนนี้ผมจัดหาทนายให้เดี๋ยวตัดริบบิ้นตังผมเยอะอืมก็ไม่รู้ตังมาจากการชักชวนคนลงทุนหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าคนที่แฉบางคนเนี่ยมีคดีอยู่ในศาลหรือเปล่าเรื่องชักชวนคนลงทุนเนี่ย นะเออนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งก็เป็นก็เป็นดีนะครับเช้าเราก็แฉไม่รู้ว่างานการส่วนตัวเราต้องทำหรือเปล่านะครับว่ากันไปนะครับ เออ เรื่องต่อไปครับพี่เหลี่ยมทักษิณทำไมจะไปดูไบครับก็หลายคนเขาบอกว่าจะไปแล้วจะไม่กลับมานะครับคราวที่แล้วก็ไปดูโอลิมปิกแล้วก็หายไปเลยไม่มาศาลศาลต้องออกหมายจับหายไปสิบเจ็ดปีกลับมามอบตัวแล้วแล้วก็ขอลดโทษคราวนี้จะไปอีกแล้วครับ นะศาลอาญาท่านคงคิดแล้วงานนี้ถ้าไปอีกก็คงจะไม่ได้กลับมาแล้ว นะเพราะคราวที่แล้วไปแล้วหายไปสิบเจ็ดปี นะครับหายไปสิบเจ็ดปีคราวนี้จะไปอีกแล้ว นะหลายคนก็นักวิเคราะห์ผมก็วิเคราะห์นะผมก็เชื่อว่าถ้าไปแล้วผมว่าแกไม่ได้กลับหรอกแกบอกจะไปหาหมอที่ดูไบหมอไทยเก่งๆไปโดยเฉพาะหมอโรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่ครับรักษาได้ทุกโรคครับหมอเรือนจำรักษาไม่ได้ต้องชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ นะชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยสามารถรักษาได้อย่างดีเลยนะครับนะครับแต่ว่ามันก็ต้องติดคุกก่อนนะถึงจะไปรักษาได้ปรากฏว่าพี่เหลี่ยมทักษิณเนี่ยแกจะขอไปหาหมอที่ดูไบศาลเนี่ยแบบนั่นแน่ นั่นแน่ ศาลผมคิดว่าศาลท่านคิดว่านั่นแน่พี่เหลี่ยม อย่าเหลี่ยมนะไปแล้วเดี๋ยวหายาวเลยสิจุกรู อ่าพี่น้องคิดว่าถ้าเกิดว่าพี่เหลี่ยมจะไปดูไบเนี่ยแกจะกลับไหมล่ะ เอาตรงๆเลยพี่เหลี่ยมจะกลับไหมล่ะถ้าไปดูไบงวดนี้ละยาวเลยล่ะ นะจะกลับไหมพี่น้อง นะครับศาลต้องมองแล้วเนี่ยถ้าทางจะไม่กลับแล้วอย่าไปเลยหมอเมืองไทยเก่งๆเยอะโรงพยาบาลตำรวจก็มีทั้งสิบสี่นะอ่าจุกรู นะ ศาลท่านก็ยกคำร้องไม่ให้เดินทางท่านบอกว่าหมอในไทยรักษาได้หมอเก่งๆเยอะ นะ นะครับจะไปพบปะบุคคลสำคัญอะไรล่ะที่ดูไบพบปะบุคคลสำคัญก็คราวที่แล้วฮุนเซนยังมาพบที่บ้านเลยนะจอร์จบุชก็มาพบที่บ้านประธานาธิบดีอะไรก็ได้บ้านก็ใหญ่โต นะพี่เหลี่ยมอย่าไปเหลี่ยมเยอะ ศาลท่านรู้ว่าพี่เป็นคนเหลี่ยม นะครับก็เลยไม่ให้ไปนะแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าไม่ให้ไปเขาออกทางช่อง ช่องทางธรรมชาติได้นะ นะครับคราวที่แล้วยิ่งลักษณ์ก็ออกทางช่องทางธรรมชาติไปแล้วไปขึ้นเครื่องบินที่เขมรหรือที่สิงคโปร์อะไร นะครับพี่เหลี่ยมจะพวกเยอะ แกจะออกทางสระแก้วทางไหนทางกัมพูชาอะไรมันได้หมดอ่ะ นะอ่านะครับก็ว่ากันไปนะศาลท่านท่านท่านเหลี่ยม ในในการเมืองเนี่ยเขาวิเคราะห์กันว่านะเขาวิเคราะห์ อืมนะเขาวิเคราะห์กันว่าการที่ทักษิณเนี่ยขอเดินทางประเทศเนี่ยก็แสดงว่าข้อตกลงต่างๆที่ตกลงกับคนที่มีอำนาจในบ้านเมืองไว้อะท่าทางมันจะไม่เป็นไปตามนั้นอ่ะ นะมันน่าจะไม่เป็นไปตามนั้นพอจะไม่เป็นไปตามนั้นไอ้คดีของที่อยู่ในศาลเนี่ยดีไม่ดีแม่งจะติดคุกนะขั้นต่ำสามปีสูงสุดสิบห้าปีนะมันจะติดคุกแล้วไอ้คดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยนะ ข้อหาพวกนี้มันไม่ค่อยจะรอการลงโทษส่วนใหญ่ก็จำคุกหมดสองสามวันก็เพนกวินก็โดนไปแล้ว นะครับโดนไปแล้วเพราะนั้นเนี่ยทักษิณแกก็คงแล้วว่ากูจะรอดไหมเนี่ย แนวโน้มเนี่ยในเมื่อข้อตกลงต่างๆเนี่ยแม่งชักไม่ค่อยได้เรื่องแล้วเนี่ยนะกูก็จะขอไปดูไบซะก่อน พออยู่ไปก็ต้องอาจจะต้องไปอยู่ในคุกจริงๆแล้วคราวนี้ก็ชั้นสิบสี่เขา ห้ามเข้าแล้วเขาจับได้แล้วเรา เรา <coughs> ป่วยจริงไม่ป่วยจริงเนี่ยเขารู้กันอยู่ในใจหมดแล้ว นะผมว่าอย่างนั้นนะข้อตกลงไม่ได้และอย่างหนึ่งสิบสี่สิงหาเนี่ยเศรษฐาดูทำท่าทำทางนะจะไม่รอด เพราะพยานหลักฐานแม่ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าไปแต่งตั้งพิชิตพิชิตก็เคยติดคุกคดีละเมิดอำนาจศาลมาเคยมีปัญหาด้านจริยธรรมร้ายแรงโดนสภาทนายลบชื่อ และเศรษฐาจะบอกว่ากูไม่รู้ได้ไหมไม่ได้กูเป็นนายก ก็เหมือนกับผู้ว่ากทมลูกน้องทุจริตบอกกูไม่รู้ไม่ได้ครับ นะ เองมาเป็นผู้ว่ากทมนะครับเองมาเป็นนายกเองไม่รู้ได้ยังไงล่ะเองบอกไม่ก็แล้วแต่ลูกน้องนะครับกฤษฎีกาว่าไงตามนั้น เลขาครมว่าไงตามนั้น <coughs> นะครับกูก็ไม่รู้ไม่ได้จบกฎหมายมาอ๋อถ้ามึงอ้างว่ามึงไม่จบกฎหมายมาแล้วมึงจะแต่งตั้งใครก็ได้ นะเออเคยติดคุกติดตารางละเมิดอำนาจศาลมาแต่งทนายถุงขนมก็ได้แต่งทนายโดนลบชื่อจริยธรรมก็ได้มึงอ้างแค่มึงไม่ได้จบกฎหมายมาแล้วมึงก็หลุดคดีเหรอผมว่าแม่งง่ายไปหน่อยนะในฐานะกูก็จบกฎหมายมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยมึงจะอ้างแค่ว่าโอ๊ยกฤษฎีกาเขาตรวจสอบมาแล้ว เลขาครมก็ตรวจสอบมาแล้วนะคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบเห็นด้วยแล้วนะอะไรต่างๆตรวจสอบมาแล้วผมไม่รู้ครับผมไม่ได้จบนิติศาสตร์จุกรู อย่างนั้นต่อไปใครนายกอบจหรือใครแต่ใครที่แม่งทุจริตอ้างว่านะผมไม่ได้จบนิติศาสตร์แค่นี้ก็หลุดคดีเหรออ้างว่าผมไม่รู้กฎหมายเหรอได้ไหมไม่ได้ เนี่ยเดี๋ยวอ่านให้นายกฟังหน่อยนะนะมาตรามันมีอยู่แล้วประมาณสักเท่าไหร่วะ มาตราหกสิบสี่ความรับผิดในทางอาญานี่เปิดให้นายกอ่านนะ บุคคลจะแก้ตัวว่าไม่รู้กฎหมายเพื่อให้พ้นจากความผิดในทางอาญาไม่ได้เขาเขียนไว้เนี่ยเดี๋ยวกูอ่านให้อีกรอบนะท่านนายก บุคคลจะแก้ตัวว่าไม่รู้กฎหมายเพื่อให้พ้นจากความรับผิดในทางอาญาไม่ได้จุกรู นะแต่ถ้าศาลเห็นว่าสภาพและพฤติการเนี่ยอาจไม่รู้กฎหมายเช่นโง่ปัญญาอ่อนอะไรพวกนี้ อันนี้ก็อาจจะยกเว้นโทษได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนายกจะบอกโอ้ผมเป็นเซลล์ขายบ้านมาทั้งชีวิต ผมเป็นเซลล์ขายบ้านมาทั้งชีวิตผมไม่ได้จบนิติศาสตร์ผมไม่ได้จบเหมือนเดชาได้ไหมไม่ได้ นะครับไม่ได้นะอ่าแบตเตอรี่แม่งจะหมดอีกแล้วพอคุยไปคุยมาก็แบตหมดนะ สัญญาณแม่งไม่ดี นะรายการดีๆแล้วแม่งก็จะหมุนอยู่นั่นแหละนะอืม ไม่รู้เป็นส้นตุงส้นตีนอะไรกันนะครับน่านะฮะใช้ได้นะจุกรูเข้ามาแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งกดอะไรต่างๆหัวจงหัวใจนะแต่หัวดอไม่ต้องกดนะนะครับกดแต่ว่าหัวใจบางคนแม่งกดไปหัวดอแล้วเนี่ย นะครับหัวดอก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะกูคนกรุงเทพ นะกูคนกรุงเทพนะกูก็ไม่รู้แม่งแปลว่าอะไรนะ จุกรู รายการพี่เดย์แม่งน่ารัก เอฟ ซี ต้องคอยเป็นกำลังใจไว้ แล้ววายเวยก็ส่งมาบ้างนะ ไม่ใช่ดูดูกันอย่างเดียวละ นะส่งวายส่งอะไรมาให้พี่เดย์บ้าง พี่เดย์แม่งอยู่ได้ด้วยวายเนี่ยเงินทองไม่ต้องกูไม่ได้รวยหรอกแต่กูไม่ได้ขอทานแต่ถ้าวายแล้วได้เลยเพราะกูคนขี้เมาจุกรู จุกรู นะนะครับอ่าอ่า อ่าจุกรู นะครับจุกรูนะครับอืมนะชัดเจนนะ อ่า นะครับแล้วก็อะไร ลงทะเบียนอะไรนะครับอ๋อ จะแจกตังค์แล้วเคาะกะลากันเต็มไปที่แล้วครับรัฐบาลนี้แม่งไม่มีแล้ววิธีการทำให้ประเทศไทยเจริญทุกคนอยู่ดีกินดีคืออะไรครับเอาเงินมาแจกครับเงินใครเงินมึงเหรออ๋อไม่ใช่หรอกเงินใครก็เงินประชาชนแล้วไปแจกใครแจกประชาชนแล้วไปแจกเสร็จยังไงก็ช่วยกันใช้หนี้แค่นี้ครับ อย่างผมเนี่ยรายได้แม่งเกินมันก็ไม่แจกมันก็ไม่แจกผมไงแต่ผมก็ต้องใช้หนี้ไง นะครับเลือกพรรคเพื่อไทยเราจะเอาเงินภาษีมาแจกคุณนะครับหลังจากนั้นคุณก็ คุณกับผมก็ร่วมกันใช้หนี้นะครับ นะครับก็เงินที่เอามาแจกเงินใครชินวัตรเหรอไม่ใช่ครับแสนสิริไม่ใช่ครับเงินเศรษฐาไม่ใช่หรอกครับเงินใครครับก็เงินประชาชนนี่แหละเอามาแจกใครอ่ะแจกประชาชนแล้วหลังจากนั้นน่ะก็ช่วยกันใช้หนี้ครับของฟรีไม่มีในโลกครับนี่คือนโยบายของพรรคเรานะครับเลือกเพื่อไทยแล้วคุณจะได้รับแจกเงินครับ เงินเงินของพรรคเพื่อไทยไม่ใช่ครับเงินใครครับเงินภาษีครับง่ายนิดเดียวแค่เลือกเราเราแจกให้เลยคนละหมื่นนะครับห้าแสนล้านสบายสบาย นะครับสบายสบายครับเงินภาษีเรามาแจกให้ครับ นะครับนี่คือนโยบายของเรานะคราวหน้าเลือกเราอีกนะแจกแม่งคนละสองหมื่นเลยแจกไปล้านล้านเลยครับเพราะอะไรเงินใครครับ เงินภาษีครับทำแม่งนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆประเทศชาติแม่งก็ชิบหาย มันจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจเศรษฐกิจอะไรล่ะครับเอาเงินมาแจก นะเออนะฮะกำลังลงทะเบียนรับเงินหมื่นอยู่ค่ะรับไปเถอะครับนะเออนะครับรับเข้าไปแล้วเสร็จแล้วก็เข้าร้านสะดวกซื้อนะเออนะซื้อนั่นซื้อนี่ไปคนที่รวยยอดขายสูงขึ้นใครครับประชาชนมีอำนาจซื้อนะก็ไปซื้อสินค้าร้านสะดวกซื้อกิจการต่างๆของบรรดาเจ้าสัวเจ้าสัวก็ไงรวยครับ รวย นะครับนะนะครับนะคนพวกนี้ก็เป็นคนที่มีทรัพย์สินทั้งหมดของประเทศไทยก็คือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับของทั้งหมดนอกนั้นคนไทยแม่งก็เป็นหนี้ นะห้าแสนล้านสี่แสนล้านแม่งก็เพิ่มเอาเงินไปซื้อสินค้าของบรรดาเจ้าสัวเจ้าสัวแม่งก็รวยแล้วคนคนไทยมาใช้เงินเสร็จนะก็จบครับหมื่นหนึ่งปั๊บเดียวก็เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็เป็นไง ก้มหน้าก้มตาใช้หนี้ครับใช้หนี้ของตัวเองเสร็จก็ต้องไปใช้หนี้ที่รัฐบาลเอาเงินภาษีมาแจกด้วยก็คือใช้หนี้เพิ่มขึ้นไปหลังอานน่ะ ยิ่งกว่าหมาหลังอานเอาง่ายๆนะเอาง่ายๆเลยแค่นี้เรื่องราวแม่งมีแค่นี้ไม่มีหาอะไรสลับซับซ้อน จุกรู นะครับ นะก็ชีวิตแม่งไม่มีทางเลือกอ่ะนะนักการเมืองเก่าๆแม่งก็ต้องพยายามให้ประชาชนต้องพึ่งพามัน เศรษฐกิจชิบหายเสียหายขาค้าขายลำบากแม่งไม่แก้มันแก้ด้วยวิธีการแจกเงินนะครับแต่ไม่พัฒนาคนให้คนเก่งแข่งขันได้เพราะทุกวันนี้นะการที่เราจะทำมาหากินหรือทำธุรกิจได้เราต้องพัฒนาตัวเองให้เราโดดเด่นมีความสามารถในการแข่งขัน เนี่ยขนาดจัดรายการนี้แม่งยังคิดต้องแข่งขันน่าจะหาใครมาดูอ่ะ นะเนี่ยคนจะมาดูพี่เดย์เนี่ยแม่งไม่ใช่ง่ายนะแม่งจะต้องเป็นคนที่อะไรนิสัยคล้ายๆกับพี่เดย์ นะนะครับแต่มันหายากอ่ะคนจะมานั่งดูนั่งอะไรเนี่ยมันมันมันแข่งขันสูงอ่ะ มันต้องพัฒนาตัวเองทำไงจะมีคนมาดูเนี่ยทุกวันเนี่ยมันมันไม่ใช่คนดูง่ายๆนะนะครับช่องแม่งก็เยอะแยะไปหมด นะครับรายการไม่ต้องเป็นประโยชน์กับประชาชนอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะ อืมนะครับจุกรูครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันนะครับอืมมิติใหม่แห่งการทวงหนี้ยกขบวนขันหมากของเงินคืนถึงหน้าร้านเนี่ยทุกวันนี้ทวงหนี้แม่งก็ไม่จ่ายประจานก็ติดคุกจนเดี๋ยวนี้แม่งไม่มีใครกลัวติดคุกแล้วหมิ่นก็หมิ่นไว้รับสาภาพปรับไปห้าพันสองหมื่นแล้วก็ว่าไปไอ้นี่ครับยกขันหมากไปทวงหนี้เลยเพราะอะไรเวลามึงมาเอานี่กราบตีนครับแต่เวลาเขาจะไปทวงกราบตีนมันยังไม่จ่ายนะครับกราบตีนเสร็จจะฟ้องหมิ่นประมาทอีกข้อหาเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราเพราะเดี๋ยวนี้ลูกหนี้ก็หัวหมอทนายลูกหนี้ก็หัวหมอทำไปทำมาแม่งเจอทั้งลูกหนี้หัวหมอทนายหัวหมอก็จุกรูกันละครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปเมตตากรุณากับใครเลยนะครับมีเงินก็ใช้แม่งเองไม่ต้องให้ใครยืมเพราะเวลาทวงแม่งยากพอทวงเสร็จก็บอกดอกเบี้ยเกินอัตราหมิ่นประมาทแล้วก็อะไรครับอ่าแม่งเล่นเราครับเราต้องติดคุกครับมันบอกว่านะนี่ก็ไม่ได้แถมต้องติดคุกจุกรูลูกหนี้ก็หัวหมอทนายก็หัวหมอเป็นไง บ้านเมืองบ้านเมืองเราแม่งอยู่ยากนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเห็นอกเห็นใจอะไรใครกันเลยครับอ่านะครับนะนางงามมิติใหม่นะครับอืมมีอะไรบ้างครับ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องกับอัยการเก๊กับอัยการจริงอัยการเก๊แม่งก็ไปหลอกลวงกันทั่วอัยการจริงแม่งก็ไปตบทรัพย์ นะครับเมื่อวานนี้ผมคุยกับแหล่งข่าวอัยการเขาบอกว่าอัยการที่มีปัญหา นะเกี่ยวกับเรื่องถูกร้องเรียนเนี่ยประมาณร้อยละสามสิบนะเขาบอกนะและไอ้พวกเนี้ยเวลาอัยการคนไหนมีปัญหาแล้วเขาย้ายไปอยู่กองยาเสพติด พอย้ายไปที่นั่นเนี่ยมันจะไปตบทรัพย์ไปเรียกเงินยาก แต่นี่แหล่งข่าวอัยการเขาแจ้งมานะจริงเท็จยังไงลองไปตรวจสอบเขาบอกมีประมาณร้อยละสามสิบที่ถูกร้องเรียน นะเรื่องความประพฤติเรื่องตบทรัพย์บ้างเรื่องนั้นเรื่องนี้บ้างเนี่ยแล้วก็จะโดนย้ายไปอยู่กองยาเสพติดมันจะเป็นไงนะเรียกเงินเรียกทองยากกับพ่อค้ายาเนี่ยมันยิงตายห่าอัยการจริงก็โดนจับคาหนังคาเขารับวิ่งเต้นล้มคดีเมื่อวานนี้มีคนตรงข้ามบ้านผมก็มีคดีอยู่ทางภาคใต้ โดนอัยการเรียกเงินไปล้านห้าบอกชนะแน่สุดท้ายตลอดชีวิต นะครับนะโดนตลอดชีวิตก็เอาล้านห้ามาคืนอีกคดีหนึ่งก็เป็นนักการเมืองก็มาร้องเรียนก็นี่ก็คดียิงกันแต่ไม่ตาย นะครับเป็นสจหรือเป็นอะไรเนี่ยนะครับเขาก็มาจ้างผมในชั้นตัวเขาบอกว่าชั้นต้นเนี่ยเขาก็จ่ายไปเหมือนกันนะคนที่อ้างตัวว่าเป็นอัยการครับ นะแต่สุดท้ายก็ติดคุกครับศาลไม่เชื่อ นะครับก็เอาเงินมาคืนครับมันเดี๋ยวนี้มันมีอัยการที่ถูกร้องเรียนแบบนี้มันก็เยอะอยู่นะ หลายหลายรายครับ หลายรายครับมีพฤติกรรมแบบนี้ เขามาร้องเรียนผมเนี่ยเพราะนั้นก็นะใครที่เป็นทนายความเป็นตำรวจเป็นอัยการอะไรเงี้ยอย่าไปเรียกเงินเรียกทองมีคดีที่ผมทำขึ้นศาลครับขึ้นศาลอาทิตย์หน้าอันนี้ก็นะอ้างตัวเป็นเมียผู้พิพากษาก็เรียกเงินไปครับนะครับสุดท้ายก็ไม่สำเร็จครับแล้วก็ไม่คืนครับอันนี้ก็มีการดำเนินคดีกันอยู่สมัยนี้นะครับอย่าไปอย่าไปสนใจกับพวกวิ่งพวกเต้นนะครับนะมีคดีก็สู้กันไปตามกติกานะครับเดี๋ยวนี้ครับเยอะครับเรียกเงินเรียกทองอันนี้จับกันแม่งคาหนังคาเขาเลยฝากท่านอัยการสูงสุดดูแลนะอัยการนะเอ่อผมได้คุยกับคนทางภาคใต้ เขาบอกสังแล้วก็ทนายความภาคใต้เขาบอกอัยการที่ชอบตบทรัพย์เรียกเงินวิ่งเต้นล้มคดีหนึ่งให้ดูลักษณะครับหนึ่ง ชอบกินเหล้ากับทนายและก็ตำรวจ นะชอบคบพ่อค้าเนี่ยการคบค้าสมาคมเนี่ยชอบกินเหล้ากับทนายกินกินกินเหล้ากับตำรวจกินเหล้ากับพ่อค้าสังสรรค์เยอะ นะเออนะครับไปกินเหล้าที่นั่นไปงานเลี้ยงงานแต่งอะไรต่างๆเยอะอัยการพวกนี้แหละครับมีโอกาสแนวโน้มที่จะไปตบทรัพย์เรียกเงิน เพราะฉะนั้นใครเห็นนะครับอัยการไปนั่งแดกเหล้ากินเหล้ากับใครเนี่ยกินเหล้ากับทนายตำรวจบ่อยๆนะครับนี่แหละครับให้พวกนี้ให้เป็นเลงครับเพราะว่าโดยทั่วไปเราเป็นอัยการแผ่นดินเนี่ยเราต้องทำตัวสงบเสงี่ยมไม่ต้องคบค้าสมาคมคนเยอะ นะ นะครับเอาเฉพาะที่จำเป็น นะนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครแล้วแต่ที่มีอัยการเนี่ยไปโอ้ไปที่นู่นงานเลี้ยงงานอะไรต่างๆกินเหล้ากับทนายตำรวจบ่อยๆนะครับให้สันนิษฐานพวกนี้มีแนวโน้มที่จะเรียกรับผลประโยชน์นะครับนี่นะครับอันนี้ชาวบ้านเขาแจ้งมานะครับอ่านะครับอ่านะว่ากันไปนะครับอืม มีอะไรที่น่าสนใจครับ แต่วันๆนี้แม่งก็มีแต่เรื่องแบบนี้แหละอืมไม่รู้จะเรื่องอะไรแล้วนะครับอืม อืม อ่านะครับ ก้าวไกลโพสต์ถามหลังสองคนนอกเสนอในโควต้าก้าวไกลหลุดกรรมการพิจารณางบกทมนะครับอืมนะครับเนี่ยนะครับมันมีแต่คนคนนอกเข้าไปตรวจสอบงบประมาณกรุงเทพอะนะถ้าตอนนี้ก็ชัชชาติก็จะไม่ไหวแล้วนะ ลูกน้องแม่งทุจริตอะไรกันมาชัชชาติจะลอยตัวไม่ได้แล้วคุณต้องรับผิดอ่ะเพราะอะไรเพราะคุณเป็นผู้ว่าคุณจะลอยตัวไม่ได้นะครับ อ่า <coughs> อืม มีอะไรที่น่าสนใจครับ เผ่าภูมิตัวแทนรัฐบาลยันแอปทางรัฐ ไม่ได้ล่มย้ำสิบเก้าถึงยี่สิบสองนาฬิกาคืนนี้ปิดระบบเพื่อ reset version อืมอ๋อไม่ได้ล่มนะปิดระบบนะแล้วมันจะต่างกันยังไงวะอืมนะ เอ่อเพื่อ reset version ทำระบบรอคิวพร้อมเปิดให้ลงทะเบียนพร้อมกันพรุ่งนี้หนึ่งสิงหาแปดโมงเช้ามั่นใจไม่มีปัญหาประชาชนลงทะเบียนได้ตามกรอบเวลาไม่จำเป็นต้องขยายเวลาเพิ่มว่ากันไป โม้แล้วก็ต้องทำให้ได้นะ เออ